ครับพี่น้องมื้อนี้สิมาสาธิตวิธีการผสมห้ำหรือว่าผสมรำครับตกหน้าดินนะครับน้ำจืด ครับสิมาตกหม่องใดบ่ฮู้นะครับ <laughs> หม่องเจ้าของมายังบ่ฮู้อยู่ครับพอมาถึงมาใหญ่มาอยู่ใหม่ครับ เห็นมันวิวงามก็เลยมาตก นี่ครับ การวิธีผสมรำของผม แบบบ้าๆบอๆด้วยครับ อันนี้ผมจะบ่ได้ผสมกับน้ำครับ ผมบ่ได้เตรียมหยังมาเลยนะครับได้แต่ห้ำนี่มานะครับ ของน้องสมแป้นนะครับ มันแถมมาซื้อคันของเพิ่นนะครับ ลำระยำนะครับน้องสมแป้นเพิ่นแถมมาให้นะครับ ผมซื้อคันน้ำเพิ่นเดี๋ยวจะมารีวิวให้เบิ่งอีกที่หนึ่งครับ ซื้อคันเพิ่นมาราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมก็สิใส่น้ำผึ้งลงไปนะครับ อันนี้ได้มาจากเซเว่นครับ ใส่ลงไปน้อยหนึ่งครับ แล้วก็
หากินง่ายเนาะ
นม ตามะลิครับ ครับน้ำเซเว่นนี่คือกันครับ เพราะว่ามาแบบฉุกเฉินหาหยังบ่พอครับ หรือพี่น้องสิผสมน้ำเลยก็ได้ครับ แต่ว่าผม บ่ได้ บ่ผสมครับคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ครับปั่นๆจักหน่อยพี่น้อง นะครับ ผสมพอให้มันเหนียวๆมันปั้นเขาได้ครับ โอเคแล้วครับ ครับผสมน้ำนิดนึงนะครับพี่น้องน้ำเขาจากนี่แหละ เดี๋ยวไปตักน้ำกันครับ
หากินง่ายแฮง
นี่
<laughs> แนวตักกามึงก็ได้
น้ำ
ไป
เอา โอ้น้ำก็ใสแห้งครับ ใสแห้งนี่อยู่ชลบุรีครับ แม่สางนะพี่น้อง โอ้มีเศษขนมน้ำเอาง่ายๆเลยครับ มารุ่นกันว่าสิมีตัวบ่ครับพี่น้องมื้อนี้ ขยำขยำครับคอยหยอดลงไปเลยครับน้ำ ขยำให้มันแค่เหนียวๆครับให้มันปั้นเขาตะกร้อได้ก็พอแล้วครับ ครับพอได้ที่เขาก็ เอาน้ำไปปั้นกับตะกร้อเลยครับ มื้อนี้โฟมก็บ่ได้มาครับพี่น้องไปหาซื้อไทยก็บ่มี ก็เลยขนมปังมาแทนครับพี่น้อง
มีแต่ของแถม
มาลุ้นกันว่าเขาสิได้ตัวบ่ครับมื้อนี้พี่น้อง เอาเหนียวจังหน่อย ได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวมาปั้นก่อนครับ ครับก็เอาขนมปังเกี๊ยวแบบนี้นะครับพี่น้อง หาซื้อโฟมบ่ได้ครับแถวนี้เขา บ่ค่อยเล่นน้ำจืดกันครับเขาแต่น้ำเค็มครับพี่น้อง ก็ปั้นเข้าไปเลยครับ บีบให้มันแกนๆหน่อยครับ เดี๋ยวมันอยากมันจะมากินเองแหละครับพี่น้อง ท่านผู้ใดสนใจก็เอาสูตรผมไปใส่ได้เลยครับบ่มีลิขสิทธิ์ครับส่วนผสมครับ ลำละยำกับน้ำผึ้งแล้วก็ นมตามะลินะครับ ปึ๊บ แล้วก็ จิกใส่ไปเลยครับพี่น้อง ครับ เก็บไปน้ำมูนี่นะครับ นั่นปลามาตอดมันก็สิตอดถือเบ็ดน้องก็สิ ติดเบ็ดไปเลยครับ เบ็ดนี่ก็ของน้องสมแป้นมันแถมมานะครับ นี่ครับน้องสมแป้นมันแถมมาซื้อขั้นเบ็ดน้ำเพิ่นครับ แถมมาให้หลายแนวครับหลายอย่างเดี๋ยวสิเอามาให้พี่น้องเบิ่ง อ้าวรุดละ ครับต่อไปเขาก็ตีไปเลยครับพี่น้อง
ลบลบ
บ่ต้องตีไปไกลหรอกครับพี่น้องขี้ข้านน้ำ นี่ตีลงไปใกล้ บุ๋มทำนี่ก็พอครับ เพิ่งมาครั้งแรกครับบ่ฮู้ว่าข้างล่างมันสิมี ไม้มีหยังบ่นะครับว่าสิเลือกส่ำใดสิเตือนส่ำใดก็บ่ฮู้ครับพี่น้อง
เปิดหน้าลอกไว้แล้วบ่
เฮาก็ลุ้นเอาครับพี่น้องครับ ตั้งสายพอตึงๆไว้ครับ
น้ำส่งสิตื้นอยู่
น้ำบ่เลิกปานใดครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาเปิดหน้าลอกไว้ เพื่อรักษาบ่ให้ สายน้ำมันขาดครับสายมันขาด โอเค ลอกนี่ก็สิ 2,000 ปีแล้วมั้งผมว่านี่ ครับ
<laughs> บ่ค่อยได้ใช้งาน
อ๋อ ยังมีเสียงแก๊กๆอยู่แสดงว่าใช้ได้พี่น้อง อาจจะว่าโอ้ฝืดไปนิดหน่อย เดี๋ยวน้ำมันพืชมาหยอดน้ำ
เอาละ
นะครับเดี๋ยวมันสิหลุดครับ มันเป็นไอ้
บ่คนละฝา
หลอกแต่งครับพี่น้อง
<laughs>
มันเป็นหลอกแต่งครับ
หลอกแต่ง
อ่ะ นะครับ เดี๋ยวสิประกอบตัวนี้นะครับพี่น้องประกอบ ผมซื้อขั้นมันมานะครับขั้น10 ฟุตนะครับของน้องสมแป้นนะครับ ซื้อในเพจนะครับ คนขายก็งามนะครับจิตใจดีนะครับแถมสุยางนะครับ
บ่แถมลูกสาวบ่
อันนี้เพิ่นแถมอันนี้มานำ แถมของตั้งขั้นเบ็ดนะยังผมก็บ่ฮู้ดอก เป็นก็ยัง ผมก็ยังเป็นมือใหม่อยู่ครับพี่น้อง
ฮ้วย คือทรงยากแท้
ตอนเอาใส่ก็เอาใส่ง่ายๆเนาะตอนเอาออกก็สิเอาออกยากแท้
โอ
นี่ครับพี่น้องนี่
้
เลื่อนยังก็บ่ฮู้นะครับ
ขาไม้บ่จัก
อาจจะเป็นขาตั้งเบ็ดนั่นแหละครับพี่น้อง
<laughs>
ไว้ตั้งแต่ว่าตัวนี้มันมีอันนี้อยู่แล้วครับเขาเจ้าเฮ็ดไว้ครับผมก็สิบ่ได้ใช้ตัวนี้นะครับเนาะ เอาก็ไว้ก่อน นะครับอันนี้เป็นคัน10ฟุตครับ ของ ชิเมล่านะครับนี่ครับชิเมล่า ครับคัน10ฟุต ถ้าพี่น้องสนใจนะครับ อยากได้ คันเบ็ดนะครับแบบนี้นะครับครบชุดพร้อมตกเลยนะครับก็ติดต่อเพิ่นได้นะครับน้องสมเป็ดนะครับอยู่ในเพจ Facebook เพิ่นก็มีขายนะครับ ให้พี่น้องไปหา search เบิ่งเอาเนาะครับเนาะ ราคาบ่แพงครับลองทักแชทเพิ่นไปก็ได้ครับ แต่สำหรับผมแล้วว่า ก็โอเคนะครับชิเมล่านะครับอันนี้10ฟุตครับพี่น้อง แกะกล่องมื้อนี้นะครับ ซื้อมาไว้ ผมออกไปหาหมึกนะครับ บ่ค่อยได้มีเวลามาตกปลานะครับประกอบ
โอ้ยเบิ่งป้าย <laughs> ป้าย สิ
ดูจากขั้นแล้วก็ ต้อง ลองใส่เบิ่งครับ ว่ามันจะทนบ่ แต่ก็ลักษณะก็น่าจะทนอยู่เด้ ครับขั้น10ฟุตพี่น้อง
ครับ
แต่ว่าผมเชื่อมาตกอีหยังมันมีปลาใหญ่ปานนั้นอยู่บ่พี่น้อง อ่ะเอายี่ห้อออกก่อน โอ้บ่ทันเอาออกหรอกมันสิเก่านะครับพี่น้อง เอาบ่ดีบ่ดีมันสิผ่านกับสายเอ็นเนาะ เอาออกกันละ เดี๋ยวหากรรไกรก่อนครับ
อุปกรณ์บ่ค่อยครบปานใดครับ มาแบบด่วน
หากรรไกรมาตัดออกก่อนครับพี่น้องนี่กรรไกรก็มี
โอ้มันยังมีอยู่ตัว
ตัดปุ๊บ เอายี่ห้อไปก่อนครับชิเมล่าแล้วก็ รอกนะครับ ที่เพิ่นแถมมาให้นะครับ เป็น รอก อันนี้ ก็เรียน อิหยังก่อน Black Monkey นะครับนี่พี่น้อง Black Monkey ครับ ผมก็บ่ค่อยฮู้เรื่องรอกปานใดเนาะครับเนาะ แต่ว่าเป็น เบ็ดไอ้7,000นะครับเป็น7,000นี่ครับพี่น้องลื่นดีขึ้นยังนี่ ครับ BM 7000เนาะ แล้วก็เราจะประกอบเข้าไปครับพี่น้อง จะประกอบถูกหรือประกอบผิดล่ะพี่น้อง เราก็ประกอบเข้าไปครับ ประกอบให้เบิ่งสดๆจ๊ะๆนะครับ สิได้ตัวบ่เนาะมื้อนี้เนาะ เอาแค่ดึงมือก็พอครับพี่น้องเดี๋ยวมันสิแตกอันนี้รู้สึกว่ามันจะบอบบางครับ คือคนขายนั่นล่ะ <laughs> นี่เขาก็จะเอา นะครับเกณฑ์มันก็แถมมาให้นะครับ เกณฑ์ก็เป็นตัวนี้ครับพี่น้อง บิ๊กเกมครับ บิ๊กเกมบิ๊กเกม
ครับพี่น้องมื้อนี้เราก็กินแห้วเนาะครับเนาะ
50 เมตรนะครับ โอ้500 เมตรโอ้เว้าผิดขออภัย
บ่ว่าไม้มีปลาบ่ผมก็สิกลับแล้วครับบรรยากาศ ก็ ครับถ่ายพี่น้องเบิ่งนะครับบรรยากาศ อยู่นี่เขาเอิ้นอิหยังดอกครับผมเบิ่งในหั้นน่ะ อาจจะเป็นของสัตหีบล่ะครับหลัง ฐานทัพอิหยังจักอย่างหนึ่งนั่นครับ เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมา คันนั้น อยากรู้เนาะครับเนาะ เอาเป็นว่ามื้อนี้เรามาทดลองนะครับทั้งคันแล้วก็ลำครับมื้อนี้เราบ่ประสบความสำเร็จนะครับก็บ่รู้ว่ามีปลาหรือเราเอาอาหารมาบ่ถูกปากเพิ่นนะครับหรือเรามาล่าปลาผิดชนิดนะครับเนาะ
ใช่
อันนี้ก่อนกลับนะครับอย่าลืมนะครับทุกครั้งนะครับนักตกปลาเราต้องเก็บขยะเนาะครับเนาะ
หยอด
เพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับเราจะได้มาตกปลามีสถานที่สวยๆนะครับมาตกปลาอีก
ขนม
นะครับเราก็เก็บขยะ ให้สะอาดนะครับ ก่อนจะกลับบ้านทุกครั้งนะครับสำหรับนักตกปลาเพิ่นจะรู้ดีนะครับเนาะ เป็นว่าคลิปนี้นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง